โอ้เจ้าอ้วนเอ้ย I'm falling for you baby แก้มอ่อนหวานของเธอยิ่งมองยิ่งน่ารัก So lovely daily. ไม่ต้องพร้อมเหมือนใครหรอกที่รัก Just be the way you are เพราะเธอน่ารักในแบบของเธอ You're my guiding star.
Yo จะไปเลยชานมไข่มุกไม่ต้องเกรงใจ ไอติมเค้กช็อกโกแลตที่ชอบอะไรก็สั่งไป ไม่ต้องมา diet ไม่ต้องมานับแคลอรี่ Trust me ความน่ารักของเธอมันอยู่ที่ inner beauty คนบางคนมองแต่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ฉันนะมองทะลุไปถึงข้างใน เวลาเธอหิวเธอจะทำตาปิ๊งปิ๊ง I'm melting right away ให้ฉันพาไปกินอะไรดี Tell me what you wanna play กินเยอะนะครับ my love จะได้มีแรงมาหยอกล้อเพราะทุกอณูของเธอมันช่าง perfect no flaw โอ้เจ้าวันเอ้ย I'm falling for you baby แก้มอ่อนอ่อนของเธอยิ่ง